เอาล่ะทุกคนเมื่อกี้เข้าไปชมงานมานะงาน Asia Pacific Rail นะครับรู้สึกว่า งานเขาจัดดีนะ เดี๋ยวผมว่าคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกเป็น2 part แล้วล่ะโดยที่มี part หนึ่งสำหรับ เรื่องที่ ผมได้ไปคุย กับเจ้าหน้าที่และน้องๆที่อยู่ในบูธของ SRT หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยเราเนี่ยแหละเขาให้ข้อมูลได้ดีมากเลยแล้วก็ให้ข้อมูลไปค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็นคลิปนี้แหละ นะครับ ก็ติดตามดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือระบบสัญญาณ ก็คงจะเป็นระบบอาณัติสัญญาณที่ใช้ในประเทศไทยหรือเปล่า State Railway of Thailand SRT นะครับ อันนี้ Rail fan เราจะรู้จักกันดี นี่เดี๋ยวไปดูระบบกันหน่อยดีกว่า ระบบที่เราไม่ค่อยได้เข้าไปเห็นในห้อง control ไม่ค่อยได้เห็นของจริงเท่าไหร่ นี่ บ้านปลาหวายดูอย่างสิ บ้านหนอนโดง อ๋อนี่คือระบบไฟมีไฟเหลืองไฟแดงเราสามารถกำหนดได้บ้านหมอ บ้านหมอท่าเรือวิวัฒน์ หน้าจอหลัก นี่300 ยอด อ๋อ ชุมทางบ้านภาชีเอ๊ะไอตอนนี้คือ real time หรือเปล่า real time หรือเปล่า อันนี้ระบบอาณัติสัญญาณนี่เป็น real time เราอันนี้เป็นมอนิเตอร์ real time ในตอนนี้เลยหรือเปล่า อ๋อ
นี่เป็นซิมอันนี้เราลองเซตลองเล่นได้แต่ real time ตัวนี้
อ๋อ คือตัวนี้ใช่ไหมครับ
มันกับตรงนี้เหมือนกันนะที่เราทำไปลาว
อ๋อหนองวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอ อ๋อคือข้างในก็คือเหมือนเป็น อ๋อเป็นตัวในโบสแต่ตัวนี้คือตัว real time ที่ วิ่งกันอยู่จริงๆตอนนี้นะครับ ของวิวัฒน์
มีรถเข้าอยู่ตอนนี้ตรงบ้านป่าหวายค่ะจะมี
อันนี้ดูยังไงนะครับ
ตรงนี้จะมีรถจอดอยู่เนี่ยค่ะมี
อ๋อ
รอ set time รอ set time เพื่อที่จะไปลพบุรีต่อ จากลพบุรีเนี่ยค่ะก็จะมีขบวนรถอยู่เหมือนกันก็รอ set time เพื่อที่จะออกมาบ้านป่าหวายต่อ
อ๋อแล้วการ set time นี่เรา control ผ่านหน้าจอนี้หรือว่าไป control ที่ศูนย์ควบคุมหรือว่าเรา control ที่ไหนก็ได้
control ที่ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะจะอยู่ที่CDC ที่บางซื่อก็คือมันจะควบคุมถ้าเป็นสายเหนือเราจะควบคุมถึงมาบกระเบา
อ๋อ มาบกระเบามาสายอีสาน
มันทางเดียวกันใช่ใช่
ก็คือถูกใช่ไหมอ๋ออย่างนั้นหมายความว่าจริงๆแล้วว่าการควบคุมขบวนรถไฟการควบคุมปิดเปิดทางเนี่ยจะถูกควบคุมจากที่ศูนย์กลางที่บางซื่อ
ใช่ค่ะที่ CDC เลย
อ๋ออย่างนั้นหมายความว่าคือจากบางซื่อเนี่ยเราสามารถควบคุมได้อยุธยาไปสระบุรีแก่งคอยจนถึงมาบกระเบาเลยแล้วก็ทางสายเหนือด้วยประมาณนั้นใช่ไหม
เนี่ยค่ะถ้าควบคุมได้ของ CDC อย่างเดียวค่ะเราจะควบคุม
อ๋อ
บริเวณตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ขอนแก่น
อ๋อก็คือศูนย์ที่บางซื่อจะควบคุมสองเส้นทางนี้
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะบางซื่อจะควบคุมบริเวณนี้ที่หนึ่งแล้วก็ส่วนอีกที่หนึ่งจะเป็นเราจะควบคุมจากขอนแก่น
อ่าฮะคุณนี้อ๋อครับผม ขอนแก่นอ๋อ
ก็คือเส้นนี้ทั้งหมด ส่วนเส้นเนี้ยค่ะเรากำลังเริ่มทำอยู่ ใช่แต่ว่า
อันนี้คือกำลังทำใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเป็นจาก เอาง่ายๆว่าจากตะพานหินขึ้นไปเนี่ยค่ะจนถึงเชียงใหม่เนี่ยอันเนี้ยอนาคตเราถึงจะทำตรงนี้เราถึงจะ
อ๋อ ก็คงหมายความว่าตรงนี้คือต้องรอทางคู่เสร็จก่อนใช่ไหมครับที่เป็นสีฟ้าเพราะที่ทางคู่ยังไม่ถึง
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ทางคู่เนี่ยคือตอนนี้ทางนี้เสร็จหมดแล้ว
ใช่ค่ะนี่ก็เสร็จหมดแล้ว
แล้วก็ตอนนี้เสร็จหมดแล้วแล้วก็จากมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ ยังไม่ติดตั้งนะสัญญาณ
ใช่
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วไอ้ตรงนี้คือ กำลังจะใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่กำลังเริ่มทำกำลังวางแผนวางแบบกันอยู่
อ๋ออันนี้เส้นแก่งคอยไปถึงบัวใหญ่อันนี้ก็ยังไม่มีเนาะยังไม่มีแผน
พี่เชิญเลยฮะนั่งดีกว่านั่งสบาย
อ๋อ ครับผม โอ้ยขอบคุณมากเลยที่เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าแล้วผมเข้าใจว่าการควบคุมไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่สถานีใหญ่ๆตามจุดต่างๆแต่นี่ไม่น่าเชื่อว่าควบคุมจากบางซื่อตัวเดียว
ตามสถานีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ย่อยๆนี่เราจำลองมาแต่ที่ศูนย์เนี่ยเราดึงมาดูที่นี่ที่บางซื่อ
อ๋อ อ๋อโอ้ยดีจังเลยอย่างนั้นหมายความว่าต่อไปในอนาคตนี่คือศูนย์บางซื่ออาจจะดูได้ทั้งหมดเลยที่เห็นเป็นวงกลมนี่ใช่ไหม
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าณวันนี้เรามีที่บางซื่อ
ครับ
และที่ขอนแก่นคุมตั้งแต่ประมาณโคราชถึงขอนแก่น
ครับ
และขณะนี้เราจะมี3ที่ที่กำลังดำเนินการสร้างอยู่
ครับ
ที่โคราช นครสวรรค์แล้วก็ที่หัวหินเสร็จแล้วเราก็จะมีกระจายเป็น5จุดแล้วอนาคตเราจะสร้างตัวนี้ต่อนะเราจะมีอะไรกระจายทั่วประเทศ
อ่าฮะ อ๋อก็ต้องรอทางคู่เสร็จก่อนไอ้สองตัวนั้นข้างบนใช่ป่ะ
ใช่ครับคือตัวนี้มาพร้อมทางคู่
อ๋อเป็นระบบอาณัติสัญญาณใหม่
ใช่ครับแล้วก็รอรัฐบาลยุคใหม่เนี่ยที่จะมาทำ
ครับอย่างนั้นคือระบบห่วงก็จะไม่มีแล้วต่อไปในอนาคต
ไม่มีครับโดยทั่วไปก็ค่อยลดลงเรื่อย
อ๋อโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นจริง <laughs> แล้วนี่คือถ้าเกิดศูนย์กลางบางซื่อเนี่ยเราสามารถดึงของทุกจุดมาดูได้ไหมครับ
ๆได้ ทุกจุดอ๋อ
หรือว่าไม่ได้
ตอนนี้ คืออย่างอื่นเราจะไม่สร้างนะ แต่เรามีแผนว่าคือต้องเรียนว่ามันเทคโนโลยียากขึ้นถ้าดึงมาแต่อาจจะเอามารวมกันดูที่บางซื่อได้แต่ไม่ได้ควบคุม
อ่า อ๋อแค่ดูเฉยๆ monitoring
ใช่ใช่
อ๋อโอเคแต่ควบคุมก็คือเฉพาะจุดของเขาเพราะเขาจะ
ที่ของใครของมันนะ
อ่าโอเคเข้าใจได้
เรารวมได้ เชิญดูในนี้เมื่อกี้ดูยังไหนลองดูพาดูยัง
อ่ะเดี๋ยวดูสักหน่อย
นี่เป็นสถานีอันนี้เล่นได้เซตได้
อ๋อ อันนี้คือเราจำลองว่าตอนนี้ซื้อถ้าเกิดเราไปดูที่สถานี300ยอดนี่คือรางทั้งหมดที่มีประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่อันนี้เป็นตัว simulator ทั้งหมดแล้วก็เหมือน simulator จากรางหลักของจริงมาเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันชุมทางบ้านภาชีก็เอามาจากของจริงทั้งหมด
อ๋อ แล้วสมมุตินะครับว่าตอนเนี้ย รถไฟมันจะวิ่งจากตรงเนี้ย เพื่อจะมาที่เนี้ย เราต้องมาเปิดทีละช่องทีละช่องหรือเราบอกว่าให้มันมาที่นี่แล้วให้มันอัตโนมัติเปิดเส้นทางให้เองเลย
เรา set route เอาค่ะเราตั้งได้เลย
อ่า
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ route ก่อน
อ่ะได้ครับ
ทางสะดวก
เดี๋ยวลองเคลียร์รูทดูครับ
ตัวนี้ใช่ไหมคะเราจะเซต
ครับ เราจะไปที่ตรงนี้จะไปที่114ที
ตอนนี้คือ 114 31เนี่ยค่ะ เราตั้ง ตรงนี้จะเป็นตัวประแจค่ะมันก็จะสับรางให้
อ๋อ
แล้วก็เปลี่ยนมาที่เสา31
อ๋อคือเราต้องเรียกเสา
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเพื่อนคือมันจะ
เรียกสัญญาณเข้าอะค่ะ
อ๋อแล้วมันก็จะ auto สับประแจให้เอง
ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเราจะออกไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้
เขียว green you can this is the CP
สมมุติว่าเราจะออกมาที่ตรงเนี้ยค่ะ
โทษครับ
เราต้องยกเลิกตัวนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนอย่างกันแบบรถวิ่ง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 มาจอดตรงนี้แล้ว
ครับ
ถ้ารถวิ่งมาจอดตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นสีแดง
อ่า
จะติดเป็นสีแดงแล้วก็ถ้าเราจะเอาจากเสาออกเราจะขับออกมาเส้นนี้นะคะ เราก็ต้องมาเซตที่ตัวเสานี้
ให้เป็นสีเขียว
ใช่
ไอ้ตัวนี้เสาหมายเลขอะไร
อันนี้เราจะมาจากเสาหมายเลข31
31อืม
หนูไม่แน่ใจว่ามัน
แต่ 31มันไม่มีในนั้นใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวนะคะ อ๋อนี่ไงเซตออกมาแล้ว
อ๋อ
อันนั้นมันเสา32
อืม แล้วตอนนี้ระบบอาณัติสัญญาณระบบใหม่ของเราเนี่ยมันจะรู้ไหมครับว่าตอนนี้มีรถไฟกำลังจะมาแล้วถึงไหนแล้วมันจะรู้ไหม
นะฮะ คือถ้าที่สถานีเองใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าสถานีเองเดี๋ยวผม ยกอย่าง
Same in the CTC? No, <laughs> it's just for training, right? Simulator?
อ๋ออันนี้ชุมทางบ้านพระชีที่เยอะมาก
ผมซิมให้ดูตัวนี้
ครับ
สมมติถ้าเกิดผมอยู่ที่ภาชีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้า
อันนี้คือเราสามารถระบุได้ไหมว่ารถไฟควรจะต้องจอดตรงไหน เรากำหนดล่วงหน้าได้ใช่ไหมครับ
คือโอเคถ้ารถไฟจอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเราผมเซตแบบนี้
ครับ
ผมรถไฟมาแบบนี้นะ มาเนี่ยนะฮะถ้าเขาเห็นสัญญาณเหลือง
อืม
เขาวิ่งมาแล้วเขาคือคนขับจะไม่คิดอะไรมากนอกจากวิ่งไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
จนเจอแดง
แล้วก็หยุด
ใช่ครับ
อืมเหลืองก็ให้ระวังหรือว่าอันนี้มีเขียวไหมครับมีเขียวด้วย
นะฮะ
เขียวก็คือมีเขียวเหลืองแดงเหมือนรถ
ผมทำให้ดูนะ
เหมือนรถยนต์เลยใช่ไหมครับ
คือมันมีความแนวคิด สมมติว่า คือคนขับเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาจะไม่ได้ดู สนใจเลยแต่เขารู้ว่าเหลืองเข้าไปได้
ครับ
ถ้าเหลืองไปแล้วคำว่าเหลืองเหลืองต่างยังไงหมอต่างนี้ต่างกับรถยนต์ยังไง
เหลืองคือสามารถยังอนุญาตอยู่ครับ
ไป
นะ
เหลืองรถไฟคือเหลืองรถยนต์คืออีก3 วินาทีจะหยุด
ครับ
ใช่ไหมแต่เหลืองรถไฟก็คือเหลืองแล้วเตรียมจะหยุด เมื่อเจอแดง
อ่า
คนขับเขาอย่างนี้ปุ๊บเขารู้แล้วรู้ว่าเข้ามาแต่เขาเจอแดงเมื่อไหร่เขาจะหยุด
อ่าโอเคเขาก็จะชะลอ
ดูดีๆนะฮะถ้าเกิดผม เซตตัวนี้นะผมไม่ทำอะไรเลยตัวนี้ดูนะเกิดอะไรขึ้นเหลือง
เขียวๆนะครับ
เราสักครู่
อันนี้ก็เป็น sequence เหมือนกันนะต้น
ปึ๊บ
เขียวใช่ไหม
เนี่ยดูนี่
อ่า
นี่เขียวผมไม่ทำเพราะมันดูอ่านตัวนี้
ก็ให้ไป
ใช่ไหม
อ๋อ
คือถ้าเห็นเขียวแปลว่าเขาเรียกว่าอัดเต็มที่
โอเค โอเค
นี่คือแบบกรณีนี้คือรถวิ่งผ่าน
ก็คือเราให้ไปทางมันเขียวแล้วเพราะฉะนั้นตรงต้นทางตรงกลางๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเหลืองละ
ใช่ครับคือมันจะมาสั่งเหมือนเขาเรียกนี่คือ interlocking นะ
อ่า
แต่ว่าอยู่ดูปุ๊บ นี่เกิดเขาเรียก obstruct มีรถค้างอยู่
อืม
นี่กลายเป็นแดง
อ๋อมันก็จะมียอให้ไปให้ระวังแล้วให้เป็นแดง
ก็คือปลอดภัย
โอเค แล้วคราวนี้อยากรู้นะครับระบบอาณัติสัญญาณใหม่ที่จะใช้ในประเทศไทยเราเนี่ย มันจะรู้ไหมว่าตอนนี้รถไฟมีรถไฟกำลังจะเข้ามาหรือมีรถไฟจอดอยู่ โดยที่เราไม่ต้องไป กำหนดใน simulation
คือถ้าเราที่สถานีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่ผมทำเนี่ยผมเซตออกไปนอก ถ้าเกิดตัวนี้เข้ามาเนี่ย ตัวนี้จะติด C และมีเสียงดังที่กำลังจะออกจากนี้แล้วนะ จะแจ้งเตือน
อันนี้คืออัตโนมัติจากตัวรถไฟเองเลยหรือเปล่า
จากการเซตฮะ
อ๋อจากการเซต
ผมทำให้ดู ตัวนี้นะฮะ
มัน ยกเลิก route บนก่อนครับ
อ๋อมันล็อก
route ครับ route
เพราะตอนแรกมีรถไฟจอดอยู่ใช่ไหมครับมันจะไปไม่ได้
มันกลายเป็นติด G ทางนู้น เห็นไหม G นี่คือ
direction หรือเปล่า
ทางนู้นจะเห็นเป็น C ทางนู้นถ้าไม่มีถ้าอยู่นิ่งๆจะ N นะ ending แต่ถ้า C เมื่อไหร่ก็รู้เขาจะมาหาเราแล้ว
อ๋อ
อันนี้ข้างเคียงก็จะรู้แล้วก็มีสัญญาณดัง
แล้วคราวนี้คือในตอนที่เราใช้งานจริงเนี่ยในขณะที่มีรถไฟวิ่งเข้ามาเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าตอนนี้จะมีรถไฟวิ่งเข้ามาจากตรงนี้หรือว่าเราจะคงต้องคุยกัน ทางไหน
คือตอนแรกจากตัวนี้เราก็รู้
จะรู้จากตรงนี้เลย
เราจะมีระบบ telecom ที่เราคอยสื่อสารกันด้วยคอยคุยกัน
อ๋ออย่างนั้นหมายความว่าก็จะมีระบบอัตโนมัติที่รู้ว่าตอนนี้รถไฟใกล้จะมาถึงแล้ว
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดรถไฟมันมาถึงตำแหน่งนี้หรือตำแหน่งนี้เราก็จะสามารถรู้ได้เลย
ใช่ครับเพราะว่าจากสถานีถึงสถานีเขาจะมีการส่งรถกันอยู่แล้ว ครับ ก็คือถ้ารถไฟเลยเสาเนี่ยครับเขาทางสถานีก็จะวอนหาสถานีต่อไปว่ารถจะเข้าสถานีเขา
อ๋อก็ต้องใช้คนช่วยอยู่
ใช่ครับ
อ๋อ
คือด้วยทั้งระบบด้วยทั้งคนด้วย
อ่าฮะอย่างนั้นหมายความว่าตอนนี้สมมติถ้าเกิดเราปล่อยรถไฟออกไปแล้ว
ครับ
ในขณะเดียวกันมีรถไฟกำลังวิ่งเข้ามาก็คือรถกำลังมีรถไฟวิ่งเข้ามาแต่ว่าอยู่สถานีนึงก็ออกจากสถานี
ครับ
มาแล้วจะ
ทางสถานีก่อนที่จะเข้าเราก็ต้องเซตขอทาง
อ๋อเราต้อง
สถานีเราสถานีหน้า อนุมัติไหมเพราะว่าถ้าจะติดรถอยู่เขาก็อนุมัติไม่ได้มันก็จะติดสัญญาณกัน
มันมีโอกาสที่เป็น human error ได้ไหมครับอย่างเช่นว่ารถไฟเนี่ยเขาออกมาจากสถานีนู้นแล้วกำลังจะมาเข้าช่องนี้ เราไม่รู้สมมติเราเกิด human error ปล่อยรถออกทางช่องทางเนี่ยมันจะเป็นทางนู้นเนี่ยมันมีระบบป้องกันไหมครับ
เสาสัญญาณจะไม่อนุมัติครับ
จะไม่อนุมัติใช่ไหมครับคือเขาจะรู้แล้วว่ามีรถไฟปล่อยมาแล้วแต่ยังไม่เข้าสถานีประมาณนั้น อ๋อนี่เป็นระบบอาณัติสัญญาณตัวใหม่ที่จะใช้ในประเทศไทยคือตอนนี้ใช้ทางคู่ ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือทางคู่ที่ถึง จาก ภาคกลางจนถึงมากระเบาใช่ไหมครับแล้วก็จากมากระเบาถึงชุมทางถึงกีฬายังไม่ทำ
ใช่ครับส่วนมากของเราก็จะเป็นโซนฝั่งนี้ครับ ใช้เหมือนกันเลยครับหลักการเดียวกันครับ ทางคู่ทั้งหมดที่ขึ้นนะที่7 8 9 3สายเนี่ยจะเป็นตรงนี้หมดเลยครับ
อ๋อ
เราเรียกกันว่า CBI ใช้หมดแล้ว
อ๋อนี่คือใช้จริงแล้ว
ใช้จริงอยู่แล้วครับตัวนี้คือใช้จริงอยู่แล้วครับใช้จริงอยู่แล้วครับ มีสายนี้ของที่7สายใต้นครปฐม ชุมพรที่เอา
หนองประดุกที่ใช้อ๋อ จะถึงชุมพรเนาะก็เป็นสายใต้ที่กำลังจะเปิดใช้สิ้นปีนี้เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ยังไม่เปิดใช่ไหม
ยังครับยัง โอเคครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
มาครับ ครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวพอเรามาถึงบูธสุดท้ายเมื่อกี้แล้วเราก็ได้ความรู้เยอะเลยเกี่ยวกับระบบอาณัติสัญญาณตัวใหม่ที่เราจะใช้ในประเทศไทยเรานะครับแล้วมีการใช้งานจริงแล้วไม่ได้มีการแค่ทำ demo นะครับ แล้วก็โครงการรถไฟความเร็วสูงนี่ยังไม่รู้นะว่าจะใช้ระบบอาณัติสัญญาณแบบไหน แต่ว่ายังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับว่าระบบรถไฟไทยเราและช่วงนี้คือมีการพัฒนาคิดว่าสูงที่สุดแล้วล่ะ ตั้งแต่มีการพัฒนาที่ประเทศไทยเรามา ก็นับเป็นช่วงที่ดีที่เราได้เรียนรู้เทคโนโลยีตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ